เปิดตัวตน Ironlad หนึ่งตัวต้นกำเนิดของ Kang the Conqueror โดยเรื่องนี้อ้างอิงจาก comic นะครับ Kang หรือ Nathaniel Richards เป็นเด็กหนุ่มอัจฉริยะผู้มีสายเลือดมิสเตอร์แฟนตาสติกหรือรีดริชาร์ดของเรานั่นเองครับ โดยเขานะครับเป็นเด็กที่โดนบูลลี่จนวันหนึ่งนะครับเขาได้รับการช่วยเหลือจากการลุมแกล้ง โดยการเดินทางย้อนเวลากลับมาของตัว Kang the Conqueror ตัวตนหนึ่งของเขานั่นเองครับ โดยแคงมีจุดประสงค์ที่จะเร่งทำให้ตัวของ Nathaniel กลายเป็น Kang the Conqueror ให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับ Nathaniel ได้เห็นอนาคตอันเลวร้ายผ่านชุดเกราะของแคงจึงทำให้เกิดความไม่พอใจ และใช้เทคโนโลยีที่เกราะของแคงที่ตัวเองสวมใส่ เดินทางย้อนเวลากลับไปใน Earth หกหนึ่งหก ในช่วงเวลาที่มีทีมอเวนเจอร์และเขาก็ได้ไปพบเจอกับเศษซากของวิชั่น จากนั้นนาธาเนียลได้ทำการโอนถ่ายข้อมูลของวิชั่นเข้าสู่ชุดเกราะของตัวเอง และใช้ความสามารถในชุดเกราะของแคงเปลี่ยนให้ชุดเกราะกลายเป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่นามว่า Ironlad ครับ และแม้ว่า Iron Lad นะครับผมจะมีรูปร่างคล้ายกับ Iron Man แต่ความสามารถนั้นต่างกันครับ ต้องบอกว่าความสามารถของเขาคล้ายกับแคงแทบทุกอย่างครับ เพราะพลังมาจากชุดเกราะของแคงโดยเขาสามารถใช้พลังชุดเกราะของแคงได้ตามใจนึกคิด แต่สิ่งที่คล้ายกับ Iron Man นั่นคือชุดเกราะของเขาเนี่ยมี เอ ไอ ด้วยครับ โดย เอ ไอ เนี่ยครับมีชื่อว่าโจนาสซึ่งเขาได้มาจากการอัปโหลดวิชั่นเข้าไปในชุดเกราะนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือ Iron Lad ตัวตนของแคงสมัยวัยรุ่นที่ทุกคนน่าจะได้เห็น Kang the Conqueror จาก Ant-Man Quantumania กันไปแล้วนะครับ ส่วนตัวตนนี้ของเขาจะปรากฏตัวในจักรวาล เอ็ม ซี ยู อย่างไร อันนี้น่าจับตามองมากๆเลยครับ